ยายจะสอย ยายจะสอยตรงนี้นะคะ ลูกใหญ่ ว่าจะเดินไปดูซะหน่อย ตรงที่ยายเก็บอยู่ตรงนู้นมันก็มีลูกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆเลย ดีว่ามันมีร่ม ถ้าไม่มีร่มมันร้อนนะยายถอดหมวกออกเนี่ย เปลี่ยนเสื้อแล้ววันนี้ กระเป๋ามันไม่ค่อยเยอะไง ก็เลยก็ต้องเอากระเป๋าไอ้นี่มาแทน เพราะต้องใส่อุปกรณ์ หลายๆอย่าง หลายๆอย่าง ลูกมันใหญ่เดี๋ยวต้องเอาสักหน่อยนึงก่อน เก็บสักหน่อยนึงก่อน ยายว่าจะเดินเนี่ยที่จริงมันไม่ต้องเดินหรอก มัน โอ้ยออเดอร์ยังอีกเยอะแยะเลยยาย ออเดอร์ยังอีกเยอะแยะเลย เขาเห็น เนี่ยมีแต่ลูกใหญ่ๆ อยู่ทางนี้ดู วันนี้ได้ทำความสะอาดไปแล้วถังหนึ่งแล้ว ทำความสะอาดไปแล้วถังหนึ่งแล้ว ลูกมันใหญ่ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้หรอกตรงเนี้ย ลูกใหญ่จริงๆ หญ้าติด เดินห่างกล้องหน่อยนะคะ เยอะแยะเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆตรงเนี้ย ไม่เอาไม่ได้ค่ะ มีแต่ลูกเริ่มเริ่มเลย <laughs> ดูเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย วันนี้ได้ไปแล้ว 50 ยูโร เหลืออีก ค่อยๆไปเรื่อยๆ เมื่อวานร้อนไม่ไหว ทนไม่ไหวเลย ร้อนจริงๆ เดี๋ยววันจันทร์ธนาคารมาเอาอีก ยอมรับว่าตรงนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆจริงๆ เห็นอย่างนี้แล้วก็น่าอยากเอาใส่นั่นน่ะใส่ตู้เย็นตัวเองไว้กินอ่ะ ลูกอ้วนๆจริงๆ ไม่ได้คุยด้วยนะมัวเก็บอยู่ดู ยายจะพาเดินมากก็เดี๋ยวมันก็ไม่ได้อีก ก็สามถังวันนี้ถ้าได้สามถังก็โอเคสามถังก็150 ยูโร คนแก่แบบยาย150 ยูโรก็โอเคแล้ว โอ้ย50 ยูโรก็โอเคแล้ว วันละถังแต่มันได้มากกว่าถังไง มันได้มากกว่าถังไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มันเอาใส่เยอะก็ไม่ได้กลัวมันนั่นดูทางนู้นต่อต้องเอาถังติดตัวมาด้วย ต้องเอาถังติดตัวมาด้วย เนี่ย ยังเยอะแยะเลยดูดิ ดูดิคะลูกคนอ้วนอ้วน ใส่เยอะก็กลัวมันแตกอะมันแตกแล้วมันก็จะไม่สวย ถ้ามันแตกแล้วมันก็ไม่สวย เนี่ย มันแตกแล้วมันจะทำให้แฉะหมดเนาะ เห็นไหมคะลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเอาใกล้ๆนี้ก่อนดีกว่า ลูกใหญ่จริงๆค่ะ ลูกใหญ่จริงๆค่ะตรงนี้ ลูกใหญ่จริงๆ ว้าย ดีหน่อยไม่ร้อนค่ะ เมื่อวานร้อน โอ้โห ยายแทบทนไม่ไหว มันไปเอาทางอื่น ไปเก็บทางอื่น